สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมีคลิปมาคำนวณนะครับทางคณิตศาสตร์ของหลักสิบล่างนะครับ จำวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ นะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็จะมาตามสูตรเดิมนะครับ งวดที่แล้วก็ให้ นะครับ งวดที่แล้วก็เข้า ศูนย์เก้า นะครับ ตรงๆนะครับ ชุดเน้นนะครับ ทีนี้วันนี้จะมาคำนวณหลักสิบนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ หลักสิบตามบันตอเลยนะครับ สูตรเก่านะครับ ใช้ด้วยกันทั้งหมด สอง สูตรนะครับ แต่ มีการปรับสูตรเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ตัวเลขนั้นเข้าทิศเข้าทางนะครับ เพื่อให้มัน เพื่อให้ตัวเลขนั้นมันไม่แย้งกันนะ ทีนี้ผมก็ปรับตัวเลขไว้แล้วแหละนะครับ ก็ มาดูสถิติ นะครับ ย้อนหลังกันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจาก สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ย มาชนกันนะครับ ดึงเด่น หรือตัวเลขตัวไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จับ มันเป็นตัวเด่นนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบก็ให้มองไว้ที่หลักสิบ นะครับ ลูกศรสีแดงนะครับ โอเค นะครับ งวดแรกก็ ชนได้เลขหกนะครับ ผลออก หกหก ต่อมาชนสามกับสี่ ผลออก สี่สี่ ต่อมาชนที่เลขหก ผลออกหกสาม ต่อมาชนกันที่เลขหนึ่ง ผลออกหนึ่งสี่ ต่อมาชนที่เลขเก้า ผลออก เก้าหนึ่ง ต่อมาชนที่เลข แปด กับสอง ผลออกแปด ห้า ต่อมาชนกันที่เลขแปด ผลออกแปดเก้า ต่อมาชนกันที่เลขห้า หก ผลออกหก หนึ่ง งวดที่แล้วชนกันที่เลข เก้า กับศูนย์นะครับ ผลออกศูนย์ เก้า ครับโอเค ทีนี้ก็ ครับ มาดู งวดที่ถึงนี้ครับวันที่สิบหก ก็มาเริ่มจาก สูตรที่หนึ่งนะครับมาเริ่มจากสูตรนี้กันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับ ตัวเลข ที่ใช้ในการคำนวณและตำแหน่งมาบวกกันนะครับ ก็ จะได้ตาม หน้าตานี้นะครับ หก บวกศูนย์บวกเจ็ด บวกเก้า บวกสี่และ บวกห้าคงที่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ศูนย์บวกหกบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสี่ และบวกห้าคงที่นะครับ ผลการคำนวณนะครับได้ออกมาเท่ากับ สาม สิบเอ็ด นะครับก็คือหนึ่ง หนึ่ง บวกสอง เป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ บวกสาม เป็นเจ็ด ได้ตัวเลขออกมา สี่ตัวก็คือ ครับ สามเอ่อได้โทษทีครับได้เป็นหนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนะครับ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ก็ตรงนี้นะครับหนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนะครับ โอเคต่อมานะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรแรกผ่านไปแล้ว ต่อมาสูตรที่สอง ตัวเลขนะครับและตำแหน่งที่ใช้มาบวกกันนะครับ ก็จะเป็นหก บวกเจ็ด สองครั้ง บวกสี่ สามครั้ง บวกห้า บวกห้า บวกสี่ สองครั้งและ บวกสาม คงที่ นะครับ เขียนตัวเลขออกมาก็จะได้ตรง นี้นะครับสูตรที่สอง ครับ บวกเลขกันเสร็จสับได้เท่ากับห้าสิบสาม ห้าสิบสามนะครับ ก็คือสามครับ บวกไปห้าเป็นแปด ลบลงมาหนึ่งเป็นเจ็ดครับ ได้ตัวเลขออกมาสามตัวก็คือสามแปดเจ็ด อ่า ตรงนี้นะครับ สามแปดเจ็ดนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็หลังจากคำนวณสูตรหนึ่งและสูตรที่สองเสร็จนะครับ ก็จะได้ตามหน้าตานี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เมื่อสักครู่คำนวณได้ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สูตรที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งต่อมาสูตรที่สองคำนวณได้ แปด เอ่อ สาม แปด เจ็ด สูตรที่สอง สาม แปด เจ็ด ตรงนี้นะครับ อ่า ก็เหมือนเดิม เอาทั้งสองสูตรมาชนเด่นกันนะครับ ก็จะชนกันที่เลข เจ็ด กับสาม ชนที่เลข เจ็ด กับสามครับ สองตัวนะครับ หลักสิบนะครับ ชนกันที่ เจ็ด กับสาม เอาแค่สองสูตรแค่นี้เลยนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ก็รอดูในคลิปถัดไปนะครับว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับ หลักหน่วยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงประมาณเท่านี้ครับ ข้อมูลที่นำมาเสนอ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ยังไงก็ไว้มาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ทางด้านหลักหน่วยล่างนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ก็โอเค มาเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ